มีใส่เลยเด้
อ่ะต่อไปเอามีไซครับนี่คือผัดหมี่โคราชใน
ครับ
ในฉบับของพี่กบก็ว่าได้ว่าต่อไป
ครับ
อ่า
มันไม่มีสูตรเด้อ
อ่า เป็นดั้งเดิมครับ
ก็คือ
ผัดหมี่โคราชพี่น้องเอ้ย
พ่อ อืม พ่อกับแม่พาทำ
อืม
หักซะก่อนเนี่ยมันจะยาวโพดครับ
อืม
มีนี่ไม่ต้องแช่เด้อ ไม่ต้องแช่เลยมีนี่ เพราะว่าเองจีให้น้ำนี่มันต้มสุกในตัวเลย แล้วไม่ต้องกลัวนะว่าเอ้ยทำมาแบบนี้แล้วมัน
ครับ
จีเละไหมน้ำมันคือหลายแท้ไม่มีเละก็แล้วกันนะครับนี่ นี่ป่ะ นี่ บอกเลยว่าไม่มีเละครับ
โอ้เห็ดคือไปบาดเนี่ยเอา อืม
ไม่ใช่เชฟครับไม่ใช่เชฟเด้อพี่น้องเลยแต่ว่าพ่อแม่พาทำมาจะหน่อยก็เลยจำได้ พอแล้วนี่มีไม่ต้องใส่มดแต่ถ้าใส่มดนี่คือ น้ำมันจะไม่พอดี
เอา
โอ้ยแค่นี้ก็กินไม่หมดแล้วนี่กินสามสี่คนนี่ไม่หมดหรอกนี่ นี่ดิดูหน้าตามันก่อนมันจะเป็นอย่างนี้เด้อนี่
โอ้สีสันไหมเนาะ
เริ่มเริ่มเริ่มมีสีมีไอแล้วนี่เห็นไหมนี่ โอ้เผลอๆนี่มีจีหลายปวดเด้อนี่นะ แต่ไม่เป็นไร คนไหนที่ทำไปแล้ว มีหลายโพดนี่เองสามารถเจียวน้ำเทตื่มให้มีสุกได้อีก
อ๋อ
อืม
สามารถแก้ไขได้
ได้แก้ไขได้ เอาเดี๋ยวมารอดูตอนที่มันได้ที่แล้วเนาะ